สิ่งแรกเลยที่เราต้องการคุณภาพชีวิต แล้วพอเราต้องการคุณภาพชีวิต เราก็เลยต้องการของที่มันมีคุณภาพ แล้วพอเราต้องการของที่มันมีคุณภาพ มันก็ต้องมีวิธีการ มันก็จำเป็นต้องมีกระบวนการที่ทำให้ทุกคนน่ะเห็น แล้วก็ยอมรับไปร่วมกันว่าสิ่งนี้มีคุณภาพ แล้วไอ้ตัวโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศเนี่ย ก็คือระบบที่ จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าสินค้า ผลผลิต หรือบริการมันมีคุณภาพ คือเครื่องมือที่จะเอามาทำกระบวนการเหล่านี้ที่ทำให้เกิดการยอมรับ
ที่เราพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพเนี่ยหรือว่า quality infrastructure เนี่ยมันคือระบบมันเป็นระบบที่ใหญ่มากนะคะที่จะทำให้ของของเราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการนี้แล้วคุณได้สแตมป์ว่านี่คุณได้มาตรฐานแล้วเป็นของที่มีคุณภาพ เราก็ต้องส่งเสริมเรื่องของการไปขอรับรองคุณภาพทั้งในระดับประเทศระดับนานาชาติด้วย เพราะว่าถ้าคุณจะขายของนวัตกรรม คุณอยากขายของที่มีมูลค่าเพิ่มสูงเนี่ยเรื่องคุณภาพเรื่องมาตรฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่มาคู่กันเสมอ
คนส่วนมากในประเทศเราเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจว่าระบบของการวิจัยที่เราบอกว่าทำไมงานวิจัยถึงขึ้นอยู่บนหิ้งไม่ไปสู่ห้าง จริงๆไม่ใช่ความผิดของใครเลย เราไม่เข้าใจกันมากกว่าทั้งภาคเอกชนแล้วก็ทั้งนักวิจัยเองว่างานวิจัยเนี่ยก่อนที่จะออกไปถึง commercial ได้เนี่ย มันจะต้องผ่านกระบวนการที่เขาเรียกว่า development ก่อน มันจะต้องมีการขยายสเกลการที่ทดสอบการรับรองเพื่อขึ้นทะเบียนมาตรฐานอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราสนับสนุนอันนี้เนี่ยมันจะเลยทำให้เกิดความเป็นไปได้ในการที่จะไปสู่เชิงพาณิชย์
เวลาเราบอกว่าอะไรมีคุณภาพเนี่ยคุณภาพมันขึ้นอยู่กับมุมมอง สิ่งที่มันจะเป็นหลักอันหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องมาตกลงกันก็คือมาตรฐานนะคะมาตรฐานเป็นตัวที่กำหนดว่าเส้นที่มัน define ว่าคุณภาพอยู่ตรงไหน พอมีการกำหนดมาตรฐานปุ๊บมันต้องมีการพยายามที่จะ prove ว่าสินค้าเนี่ย มันเป็นไปตามมาตรฐาน นะคะซึ่งในกระบวนการที่จะ prove เหล่านี้มันต้องใช้เครื่องมือหลายอย่างนะคะองค์ประกอบหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพก็คือการกำหนดมาตรฐาน ถัดมาก็คือการที่จะพิสูจน์ว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ อันนี้ก็คือกระบวนการที่ 2 ก็คือการตรวจสอบและรับรองหรือ conformity assessment ก็คือ conform กับมาตรฐาน พิสูจน์ความเป็นไปตามมาตรฐานนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนกลุ่ม งานกลุ่มที่เรียกว่า accreditation หรือการ รับรองระบบงานนะคะ การรับรองระบบงานก็คือ การที่เขาเข้าไปดูหน่วยตรวจสอบและรับรอง เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในกระบวนการตรวจสอบและรับรองอ่ะมันต้องมีความแม่นยำ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรวิทยา นะคะ อันที่5เนี่ยเป็นอันที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็คือ ในส่วนที่เรียกว่าหน่วยกำกับดูแลตลาด เพื่อที่จะทำให้ตลาดนั้นน่ะมันเป็นตลาดที่สินค้าที่มีคุณภาพสามารถแข่งขันกันได้
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เฉพาะเราทำเพื่อส่งเสริมสินค้าของเรานะแต่บางอันมันก็เป็นงานเชิงรับคู่แข่งของเราเขาเตรียมตั้งกำแพงกั้นเราไว้ละไม่ให้เราขายของไปในตลาดเขาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีองค์ความรู้ตรงนี้นะคะงานวิจัย การพัฒนากำลังคน การเข้าไปอยู่ในกระบวนการเซตมาตรฐานระดับโลกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อรุกให้งานของเราสินค้าของเราสามารถที่จะไปขายของในระดับคุณภาพนะคะในเวทีนานาชาติ
ไอ้ Made in Thailand มันไม่ได้ถึงขั้นว่ามันแย่ เพียงแต่ว่า Made in Thailand ที่ดีอ่ะไม่เคยอยู่ที่เมืองไทย คนไทยไม่เคยได้ใช้ แล้วก็ส่วนหนึ่งมันอาจจะหมายถึงว่า ระบบที่ทำให้มันเกิด Made in Thailand ที่ดีส่วนนั้นอ่ะคนไทยไม่ได้มีโอกาสที่จะ เป็นคนสร้างอ่ะมันหมายความว่าเราสร้างสิ่งเหล่านั้นอ่ะเราสร้างสินค้าเหล่านั้นอ่ะบนมาตรฐานของประเทศอื่น เราถึงไม่เคยเห็นคุณภาพของสินค้าในระดับนั้นที่ประเทศไทยเราต้องการที่จะทำให้มันเกิด Made in Thailand บนมาตรฐานของประเทศไทย ด้วยวิธีการด้วยความคิดด้วยระบบ ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความใฝ่ฝันของคนไทย
บพข.เนี่ย ตั้งใจไว้ว่าเราจะส่งเสริมภาคเอกชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในระบบนี้ให้มากขึ้น ปีนี้เราพยายามที่ให้เกิด Ecosystem ซึ่งภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยจะเริ่มมาคุยกันในเรื่องของระบบ คุณภาพของประเทศ เพราะว่าในระบบของการรับรองคุณภาพเนี่ยมันมีในเรื่องของการตรวจสอบและการรับรอง แล้วก็ในเรื่องของการกำกับดูแลตลาด เรื่องส่วนนี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้
Time to market เนี่ยสำคัญมากของที่เป็น innovation นะคะสินค้าเชิงยุทธศาสตร์ product champion ของเราอะถ้าเราจะส่งขึ้นไป เราก็ต้องสร้างความสามารถตรงนี้ไว้ในประเทศนะคะเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเรานะคะถ้าคุณจะขายของแพง คุณจะขายของที่เป็นนวัตกรรม คุณต้องมีตัวโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพเนี่ยนะคะเรื่องของการทดสอบการรับรองมาตรฐานนะคะ
สิ่งแรกเลยอะที่เราน่าจะได้จากการที่มีโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นระบบกว่าตอนนี้ ก็คือเราก็จะ มีเครื่องมือในการที่เราจะ จะเลือกอนาคตให้ตัวเองอะ
เราอยากให้เกิด Ecosystem ซึ่งภาครัฐกับภาคเอกชนมาคุยกัน ภาคเอกชนก็จะได้เริ่มเห็นว่าจริงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยอยู่ในระบบนี้อะไรได้บ้าง
โจทย์ใหญ่ของประเทศไทยเรื่อง 4.0 เนี่ยก็คือว่าแล้วเราจะแข่งด้วยอะไรใช่ไหมคะเราก็ต้องแข่งด้วยจุดแข็งของเราแหละในขณะเดียวกันเราก็ต้องใช้ดิจิทัลเนี่ยเทรนด์ของ 4.0 เนี่ยเข้ามาสร้างมูลค่าเพิ่ม เรื่องโครงสร้างพื้นฐานชีวภาพมันเป็นเรื่องของระบบนะสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเตรียมความพร้อมสร้างความสามารถนะคะ ตามกันไปค่ะ